ใครใช้บัตรทองดูด่วน รัฐแจ้งแล้วมีข่าวดี เริ่มแล้ววันนี้เป็นต้นไป ไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ สปสช.ดึงโรงพยาบาลเอกชน 17 แห่ง ดูแลผู้ป่วยสิทธิบัตรทองที่ส่งต่อรักษาใน กทม.มีผู้ป่วยได้รับบริการแล้ว 2,930 คน สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช.ดึงโรงพยาบาลเอกชนนอกระบบบัตรทอง 17 แห่ง มาร่วมดูแลผู้ป่วยสิทธิบัตรทอง ที่ส่งต่อรักษาในพื้นที่กทม.เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2566 ทำให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่รวดเร็วขึ้น จำนวน 2,930 คน ข้อมูลณวันที่ 1 เมษายน ถึงวันที่ 26 พฤษภาคม 2566 และช่วยเพิ่มจำนวนเตียงรักษาในระบบได้ 584 เตียง นอกจากนี้ยังได้ขยายบริการการส่งต่อรักษา ครอบคลุมทั้งผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยใน จากเดิมที่จำกัดเฉพาะรับส่งต่อผู้ป่วยในเท่านั้น พร้อมทั้งให้การรักษาแบบผู้ป่วยนอกที่ต้องรอคิวนานอีกด้วย เช่น ผู้ป่วยสวนหัวใจ เปลี่ยนข้อเข่าสะโพก ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม และผ่าตัดเส้นฟอกไตเป็นต้น สำหรับโรงพยาบาลเอกชนที่เข้าร่วม 17 แห่งประกอบด้วย 1. โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย 2. โรงพยาบาลปิยเวช 3. โรงพยาบาลบางนา 1 4. โรงพยาบาลเพชรเวช 5. โรงพยาบาลบางนา 5 6. โรงพยาบาลมเหสัก 7. โรงพยาบาลแพทย์ปัญญา 8. โรงพยาบาลมิตรประชา 9. โรงพยาบาลศรีสวรรค์กรุงเทพ 10. โรงพยาบาล PMG 11. โรงพยาบาลสุขสวัสดิ์อินเตอร์ 12. โรงพยาบาลอินทรารัตน์ 13. โรงพยาบาลนวมินทร์ 14. โรงพยาบาลวิภารามปากเกร็ด 15. โรงพยาบาลบางโพ 16. โรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์ และ 17. โรงพยาบาลบางไผ่ สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ